สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับข่าวภาคค่ำช่วงที่สองของช่องเจ็ดสีนะคะช่วงนี้เชิญชมข่าวในพระราชสำนักค่ะสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนที่จังหวัดบึงกาฬและนครพนม เวลา สิบนาฬิกาห้านาทีวันนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านห้วยดอกไม้อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬซึ่งจัดตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เปิดสอนชั้นเด็กเล็กถึงประถมศึกษาปีที่หกปัจจุบันมีนักเรียน สามสิบเอ็ด คน ในการนี้เลขาธิการกปร.กราบบังคมทูลรายงานการศึกษาดูงานตามโครงการศึกษาดูงานเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้เสริมสร้างประสบการณ์ด้านการบริการของคณะครูโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนณบ้านห้วยสอนห้วยซัวและโรงเรียนวัฒนธรรมชนเผ่าเด็กกำพร้าหลัก หกสิบเจ็ด สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเพื่อนำมาขยายผลสู่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนให้เป็นแหล่งเรียนรู้และให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมโดยโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านห้วยดอกไม้ได้จัดการเรียนการสอนวิชาสาระสังคมศึกษาเรื่องการเตรียมตัวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแก่นักเรียนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามเป็นภาคการศึกษาแรกโดยสอนการพูดอ่านเขียนภาษาลาวจากครูผู้เชี่ยวชาญและในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผลการสอบโอเน็ตของนักเรียนได้คะแนนสูงกว่าปีที่ผ่านมายกเว้นวิชาวิทยาศาสตร์ซึ่งครูได้ประชุมเพื่อหาแนวทางแก้ไขและทำแผนสัมฤทธิ์ทางการศึกษาร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการจัดกิจกรรมสอนเสริมและเข้าค่ายพัฒนายกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาก่อนทดสอบโอเน็ต จากนั้นทอดพระเนตรการฝึกอาชีพประดิษฐ์ผลิตภัณฑ์จากยางพาราซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจอันดับหนึ่งของจังหวัดและของภาคตะวันออกเฉียงเหนืออาทิดอกปักษาสวรรค์การประดิษฐ์ดอกไม้ใบยางที่ส่งขายทั้งในและต่างประเทศพวงกุญแจสำเร็จรูปจากเมล็ดยางพาราเพื่อให้เกิดการสร้างคุณค่าและมีมูลค่าเพิ่มส่วนโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันมีการปลูกพืชผักสวนครัวเพาะเห็ดนางฟ้าเลี้ยงไก่เป็ดปลาดุกและกบที่สามารถผสมพันธุ์ได้เองเพียงพอต่อความต้องการเมื่อเหลือจากการประกอบอาหารจะนำไปจำหน่ายในสหกรณ์โรงเรียนและจำหน่ายหรือแลกเปลี่ยนในชุมชนนำรายได้เข้ากองทุนของแต่ละกลุ่ม ในตอนบ่ายเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านนาสามัคคี อำเภอนาทม จังหวัดนครพนม ซึ่งน้อมนำแนวพระราชดำริมาปฏิบัติ เพื่อพัฒนาทักษะด้านการเรียนการสอนจนมีผลสัมฤทธิ์นักเรียนสามารถสอบ เอ็น ที วิชาวิทยาศาสตร์และภาษาไทยได้คะแนนสูงกว่าระดับภาค และนักเรียนที่จบชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ได้เข้าศึกษาต่อทั้งหมดที่ผ่านมามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครได้ให้ทุนการศึกษาสำหรับครูตชดเพื่อศึกษาต่อระดับปริญญาตรีสองคน ส่วนระดับปริญญาโทศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยนครพนมหนึ่งคนทำให้ครูมีความรู้ความสามารถและนำไปพัฒนาในการเรียนการสอนได้ดียิ่งขึ้น โอกาสนี้ทอดพระเนตรโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ซึ่งปลูกพืชผักสวนครัว เลี้ยงกบ ปลาดุก หมูหลุมและไก่พันไข่ ได้ผลผลิตเพียงพอ และบางส่วนนำไปจำหน่ายที่สหกรณ์โรงเรียนโดยกรมชลประทานสนองพระราชดำริในการขุดลอกห้วยอีสาว ให้สามารถเก็บกักน้ำได้เพิ่มขึ้น ส่งผลให้โรงเรียนและราษฎรมีน้ำใช้เพาะปลูกได้ตลอดทั้งปี ส่วนวิทยาลัยการอาชีพนาว่ามหาวิทยาลัยนครพนม มาฝึกการซ่อมรถจักรยาน เพื่อให้ความรู้ไปประกอบอาชีพ นอกจากนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิปัญญาท้องถิ่น มาช่วยสอนทอเสื่อ โดยใช้วัสดุในท้องถิ่นจากนั้นทอดพระเนตรกิจกรรมชมรมหุ่นยนต์ ซึ่งได้น้อมนำแนวพระราชดำริในการพัฒนาการเรียนการสอน โดยใช้การสอนแบบโครงงาน เรื่องการประดิษฐ์หุ่นยนต์ มาส่งเสริมทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ แก่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และเข้าร่วมการแข่งขันหุ่นยนต์ จนได้รับรางวัลทุกปี อาทิรางวัลชนะเลิศหุ่นยนต์ว่ายน้ำ ในการแข่งขันหุ่นยนต์ยุวชนอาชีวศึกษา ระดับภาค รางวัลเหรียญทองเครื่องบินร่อนประเภทบินไกล ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โอกาสนี้ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานที่ออกให้บริการตรวจรักษาราษฎร ซึ่งมีผู้ป่วยมารับบริการจำนวนมาก ส่วนใหญ่มีอาการปวดกล้ามเนื้อและโรคกระเพาะอาหาร มีผู้ป่วยขอเป็นคนไข้ในพระราชานุเคราะห์ สิบสาม ราย นอกจากนี้มีผู้ป่วยในพระราชานุเคราะห์ ห้า ราย ที่มีอาการดีขึ้น มารอเฝ้าทูลละอองพระบาท ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนชูทิศวิทยา บ้านน้อยลวงมอง อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม ซึ่งเปิดสอนชั้นเด็กเล็กถึงประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบหก คน เป็นนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ เจ็ด คน จัดการเรียนการสอนโดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ มุ่งเน้นการฝึกทักษะ จัดกิจกรรมให้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง ฝึกการปฏิบัติหาความรู้ที่มีความหลากหลายต่อเนื่อง รวมทั้งให้ชุมชนมีส่วนร่วม ทั้งยังดำเนินโครงการสัมฤทธิ์ทางการเรียนการสอนตามพระราชดำริ ส่งผลให้มีผลสัมฤทธิ์วิชาภาษาอังกฤษสูงกว่าโรงเรียนระดับประเทศ ส่วนวิชาภาษาไทยและวิทยาศาสตร์ มีคะแนนสูงกว่าโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนทั่วประเทศ นอกจากนี้วิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการนครพนม ได้สนับสนุนอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ติดตั้งระบบแลนเพื่ออบรมการใช้คอมพิวเตอร์เบื้องต้น และการเข้าระบบอินเทอร์เน็ต แก่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก รวม เจ็ดสิบห้า ชั่วโมงส่วนมหาวิทยาลัยนครพนมสนับสนุนสื่ออุปกรณ์การเรียนการสอนหลักสูตรอาเซียน วิชาภาษาอินโดนีเซีย เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้ ห้าสิบแปด เนื่องจากมีพยัญชนะและเสียงคล้ายภาษาอังกฤษและเป็นภาษาที่ใช้ในสี่ประเทศได้แก่บรูไนมาเลเซียสิงคโปร์และอินโดนีเซียพร้อมกันนี้ได้จัดห้องเรียนรู้ไดโนเสาร์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิชาสังคมศึกษาและภูมิศาสตร์เพื่อศึกษาประวัติความเป็นมาของไดโนเสาร์เนื่องจากพบแหล่งรอยเท้าไดโนเสาร์ที่ตำบลพนมห่างจากโรงเรียนไป สิบเจ็ด กิโลเมตรโดยเป็นไดโนเสาร์กินพืชสายพันธุ์ออนิโทไมโมซอร์และอีกัวโนดอนนอกจากนี้ยังมีการฝึกอาชีพแก่นักเรียนและราษฎรเพื่อให้มีรายได้ระหว่างเรียนเป็นอาชีพเสริมโดยเน้นการใช้วัสดุที่หาได้ในท้องถิ่นเช่นการเพาะเห็ดนางฟ้าเพาะถั่วงอกคอนโดซึ่งใช้เวลาเพียงสามวันสามารถรับประทานได้การทำไม้กวาดจากดอกแขมการทำปุ๋ยอินทรีย์และแกะสลักและบายสีตามโครงการพี่สอนน้องส่วนโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีมีการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ที่หลากหลายส่งผลให้นักเรียนมีภาวะโภชนาการที่ดีและยังมีเหลือจำหน่ายผ่านระบบสหกรณ์ในการนี้ประธานชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์สำนักงานตำรวจแห่งชาติและประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์สำนักงานตำรวจแห่งชาติทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารด้วย โอกาสนี้ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานที่มาให้บริการตรวจรักษาราษฎรซึ่งส่วนใหญ่ป่วยด้วยโรคระบบกล้ามเนื้อและระบบกระดูกระบบทางเดินหายใจนอกจากนี้ยังมีผู้ป่วยมาขอพระราชทานความช่วยเหลืออาทิผู้ป่วยไตวายเด็กที่พัฒนาการล่าช้าเด็กพิการทางสมองแต่กำเนิดและขาอ่อนแรงพร้อมกันนี้ทรงเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้ารับเสด็จอย่างทั่วถึงด้วย
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศิรพระวรชายาทรงร่วมการประชุมทางวิชาการนานาชาติเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ เวลา เก้านาฬิกาห้านาทีวันนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศิรพระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จไปยังโรงแรมดุสิตธานีทรงร่วมการประชุมทางวิชาการนานาชาติเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ ห้าธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เรื่องบทบาททางวิชาการขององค์การปราชญ์ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตมนุษย์ยุคโลกาภิวัตน์ซึ่งราชบัณฑิตยสถานจัดขึ้นโดยเน้นหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานแก่ประสบนิกรมากว่า ยี่สิบห้า ปีเพื่อให้รอดพ้นและสามารถดำรงอยู่ได้อย่างยั่งยืนภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์รวมทั้งพัฒนาผลงานทางวิชาการของราชบัณฑิตภาคีสมาชิกให้เป็นไปตามแนวพระราชดำริโดยมีราชบัณฑิตสำนักธรรมศาสตร์และการเมืองสำนักวิทยาศาสตร์และสำนักศิลปกรรมรวมถึงภาคีสมาชิกตลอดจนผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันทางวิชาการต่างประเทศและในประเทศเข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันโดยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศิรพระวรชายาทรงสนพระทัยเรื่องการพัฒนาคนให้เจริญเติบโตมีคุณภาพโดยทรงเน้นเรื่องการมีส่วนร่วมตั้งแต่วัยเด็กและได้ทรงเลือกทำดุษฎีนิพนธ์ในฐานะทรงเป็นนิสิตปริญญาเอกคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เกี่ยวกับการปลูกฝังให้เด็กมีจิตสำนึกของการมีส่วนร่วม ภายในงานยังมีการจัดแสดงนิทรรศการของหน่วยงานภาครัฐและเอกชนรวมถึงโรงเรียนที่ได้รับรางวัลการประกวดโครงการกระตุ้นการมีส่วนร่วมเพื่อการเรียนรู้ในเด็กวัยแรกรุ่น
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงปฏิบัติพระกรณียกิจในวันนี้ดังนี้ เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบแปดนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จออกณพระตำหนักวังสวนกุหลาบประทานพระวโรกาสให้นายขจรกฤษสิทธิกุลนายกเทศมนตรีตำบลหัวกุญแจนำคณะกรรมการจัดงานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พร้อมด้วยผู้แทนชุมชนและผู้แทนเยาวชนเทศบาลตำบลหัวกุญแจอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีเฝ้าถวายเงินซึ่งเป็นรายได้จากการจัดงานดังกล่าวเพื่อสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยในการนี้ประทานรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการประกวดประดิษฐ์กระทงในงานประเพณีลอยกระทงด้วย นางภัทรพรวรรณพินโยกรรมการผู้จัดการบริษัททีวีทันเดอร์จำกัดนำคณะผู้บริหารบริษัทนายณัฐกฤษวรรณพินโยผู้จัดการโครงการนางสาวจารุพรกำธรนพคุณผู้ดูแลการผลิตรายการบริษัททีวีทันเดอร์จำกัดและนายเมธานีบูรณสิริผู้แทนนักแสดงเฝ้าถวายเงินซึ่งเป็นรายได้จากการจัดงานดาราไทยหัวใจรียูสโครงการที่สามเพื่อสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย รองศาสตราจารย์วุฒิชัยกปิลการอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยเฝ้าเพื่อถวายเครื่องผลิตน้ำสะอาดแบบเคลื่อนที่สำหรับติดตั้งท้ายรถกระบะขนาดเล็ก Mobile Aqua Purifier เอ็ม เอ พี สามจุดสี่ ซึ่งสามารถผลิตน้ำสะอาดเพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภคได้มากกว่า หนึ่งพัน ลิตรต่อชั่วโมงสำหรับใช้ในกิจการของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย
หรือว่าเยื่อกรองนาโน เปลี่ยนฟังก์ชันในการที่จะใช้ไฟบ้าน ใช้งานต่อเนื่องถ้าสมมติ อันนี้เป็นก๊อกที่เท่ากับน้ำประปาปรับสามารถปรับให้กรองได้ถึงสูงสุดถึง
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาทีเสด็จไปยังศูนย์การค้า ดิเอ็มโพเรียมทรงเปิดงานผลพลอยของพอเพียงซึ่งมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสาม และ สิบเก้า ระหว่างวันที่ สิบแปด และ สิบเก้า มิถุนายนเพื่อเผยแพร่กิจกรรมผลพลอยของพอเพียงซึ่งเป็นกิจกรรมสนับสนุนการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยแบบยั่งยืนในโครงการชุมชนเข้มแข็งผลิตอาหารรับประทานภายใน สี่สิบห้า วันของมูลนิธิโดยนำผลผลิตพลอยได้จากการสร้างความมั่นคงทางอาหารในชุมชนที่เคยประสบอุทกภัยตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและผลผลิตพลอยได้ที่เกิดจากการพัฒนาทางการเกษตรแบบวิถีธรรมชาติและเกษตรอินทรีย์มาจัดแสดงในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการการผลิตถ่านอนามัยและน้ำส้มควันไม้ผลผลิตพลอยได้ที่มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยได้สนับสนุนการดำเนินงานในศูนย์สาธิตเศรษฐกิจพอเพียงและได้รับการพัฒนาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์โดยมีความปลอดภัยจากสารก่อมะเร็งเหมาะสำหรับประกอบอาหารปิ้งย่างหรือหุงต้มทั้งยังช่วยสร้างอากาศบริสุทธิ์และกำจัดกลิ่นพร้อมทั้งสามารถนำไปใช้ประโยชน์ทางการเกษตรและช่วยลดมลภาวะในครัวเรือนซึ่งมูลนิธิได้จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผลพลอยของพอเพียงและให้ความรู้แก่ผู้ที่สนใจ ที่ศูนย์การค้าที่เอ็มโพเรียมและจะขยายไปยังห้างสรรพสินค้าอื่นต่อไป